สวัสดีครับ อยู่กับผมวินอีกแล้ว <coughs> ก็ห่างหายกันไป อย่างเนิ่นนานกับ Minecraft นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกันแล้ว ถามว่าทำไมเสียงแปลกๆไม่สบายครับ นะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาเล่น Minecraft นะครับ กับรู้สึกพักก่อนที่ได้ทำความรู้จักกับป๊อปฮันไป นะครับ ก็สนุกดีครับป๊อปฮัน ผมไม่สบายครับ ก็คือเราห่างกันไปนานสำหรับ Minecraft เนาะเดี๋ยว เพราะว่า นะครับ ก็หายกัน ไปนานนะครับ หายกันไปนาน วันนี้ก็เลยจะมาแคส Minecraft นะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นหวัดหรือเปล่าครับ เหมือนมีเสลดนะครับ นะครับ ก็มานั่งเล่น Minecraft เนี่ยแหละครับ แล้วก็ ไม่ได้มาเล่นนาน นะครับ ก็มาเล่นกัน ตลอดเลย ผมไม่ชอบหน้าหนาวเลย โชเวล หน้าหนาวแบบนี้ก็ต้อง มาเก็บหิมะครับ ผมอยากให้ไทยมีนะ ถ้าไทยมีหิมะเนี่ยแบบอาจจะดีใจมากครับ แต่ว่าหน้าหนาวใน Minecraft ก็มีผลประโยชน์ครับ ออกมานั่งขุดได้ครับ แต่มันทำให้พืชผลไม่ค่อยดีครับ ทำให้น้ำก็เป็นน้ำแข็งอะ เดี๋ยวทุบไปมันก็กลับมาอีกอะนะครับ มาขูดออกครับ นี่ครับ มันส่งผลให้ผลผลิตครับ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขุดจนแค่นี้พอ เดี๋ยวค่อยมาขุดต่อกันวันหน้าก็ได้มา16 16 16 16เลย กลับบ้านแล้วครับ ของที่ยังไม่ได้เปิดโหมด เอาเปิดแล้ว โอเค นะครับ ก็ได้มาเยอะเลย สโนว์บอลนะครับ เอาจริงๆหลังบ้านผลผลิตดีไหม ผมก็ธรรมดานะสำหรับผม เพราะจริงๆผลผลิตหลังบ้านไม่ได้โตเยอะหรอก นะครับ เช็ดก็จะเต็มแล้วเนี่ย นี่ครับ ผลผลิตหลังบ้านก็กากๆครับ โอ้ ไก่ตัวอื่นหายอ่ะ โอ้ ตายหมดแล้วครับ นะครับ ก็ผมก็งงตัวอื่นหายไปไหน ทำไมเหลือตัวเดียว จะลงมาข้างล่างเหรอ ไม่รู้ละ เอากิน เร็วๆ อุตส่าห์ให้ มันลงไปข้างล่างนะ หรือว่าตัวอื่นจะลงไปข้างล่าง นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรครับ นอนก่อน Sleep at night อีกนี่ยังไม่ night อีกเหรอ อาทิตย์ตกครับ ได้ละ จริงๆถ้าในชีวิตจริงมันนอนเมื่อไหร่ก็ได้นะ ตอนเช้ามันยังนอนได้เลย เอาแล้วไม่ครับ นอนทีเดียวเช้าเลย ผมไม่มีไม้ครับ วันนี้อาจจะไปขุดดันมั้งครับ ไปหาไดมอนด์กันต่อ เมื่อผ่านนั้นได้มา4 เม็ด จะทำอะไรนะลืม จะทำอะไรนะ อ๋อทำท็อต เอ้ย ไม่ใช่จะเอาไม้ ไก่กับไข่ครับเฮ้ยอยาไม่เป็นไร ไปเถอะ โอเคครับ เอาไม้ไป5 อันติดตัวไปครับ นะครับ ก็ห่างหายไม่นานสำหรับ เนี่ยครับ คลิปนี้คงไม่ได้ถ่ายนานมากครับ ตอนนี้ก็7 นาทีแล้วเนี่ย นะครับ ก็ลงไปขุดด้านล่างครับ รู้สึกมันมืดๆยังไงไม่รู้ ตรงพวกเนี้ย มาขุดหาเพชรกันต่อครับ นี่ผมเปิดไบเนี่ยเต็มวะเนี่ย ทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ย โอ้ไบเน็ตต่ำสุดใครมันมาเปิดวะ โอ้โหไบเน็ตต่ำสุด ผมชอบเปิดไบเน็ตสูงครับมันดี เฮ้ย เปอร์เซ็นต์การเจอ diamond ไม่ได้มีเยอะครับ เปอร์เซ็นต์การเจอ emerald นี่น้อยยิ่งกว่าครับ หลายค่าไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเจอก็ต้องขุดครับ นะครับผมก็วันนี้ก็จะ คือวันนี้ไม่ภารกิจของเราไม่ได้หา diamond ครับ ภารกิจของเราน่าจะคือมาถาง ดันมากกว่า ภารกิจของเราน่าจะคือ มา ถาง ไม่ใช่นะ มาขุดหินตรงเนี้ยให้มันเลิกเกะกะที นะครับจะได้เลิกเกะกะ ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรนะครับก็ต้องขอประทานโทษด้วยเพราะผมเองก็ได้ยินเสียงเหมือนกันครับดังกว่าคุณผู้ชมอีกนะมั้ง เนี่ย ผมชอบขุดครับ ก็สนุกดีนะ บางครั้งผมก็ขุดเป็นโรงแรมเป็นหายไปเป็นโรงแรมเลย เนี่ยครับก็มานั่งขุดเนี่ยแหละครับ part นี้10 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะปิด part เอาแต่คามือ โอเค11 นาทีแล้วน่าจะจบได้แล้วโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนส่วนนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมครับใครชอบกดไลค์นะครับใครชอบมากๆกดซับนะครับผมครับ